แล้วก็อยากอยากอยากจะเน้นเอ่อเรื่องการนอนเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ คือจริงๆ หลาย ๆ คนก็มองข้ามว่าเออเราเนี่ยต้องนอน
แปดชั่วโมง
นอน อ่า
หกชั่วโมงอย่างต่ำอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
คือ ก็ต้องตื่นนอนให้ตรงเวลาและนอนให้ตรงเวลา
ค่ะ
จริง ๆ แล้วที่มันทำให้เสียสมดุลของร่างกายเนี่ยเพราะเรานอนดึกเกินเกินไปรู้ไหมคะ
อืมจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่า
ปกติครูพี่แนนนี่นอนกี่โมงอะคะ
คือพยายามไม่ให้เกินสุดๆเลยนะคะ คือเที่ยงคืน
อืม
อืม
นะคะ เพราะว่าสมัยก่อนพี่แนนเนี่ยนอนเช้าตลอด จนจนเฮ้ยรู้สึกร่างกายมันไม่ไหวต่อไปแล้วอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่บ้างานไงมันจะเกินเกิน
อ๋อ ค่ะอ๋ออ๋อ ค่ะ
limit อะตลอด
นอนเช้านี่คือนอนตอนเช้า
นอนตอนเช้า
นอนตอน
ค่ะ
คือ
เช้า
ตี
ไม่ได้
เลย
ตีสามตีสี่ตี
นอน คือไปไปไปใส่บาตรพระ แล้วค่อยมานอน
อ๋อ
แล้วก็นอนมาแล้วก็ตื่นก่อนเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋
โอ
คือจะน้อนสักแบบแปดโมงแล้วตื่นมาตอนเที่ยงอะไรเงี้ยสี่ชั่วโมงมันไม่พอมัน
อ โอ้มันไม่พอนะ แล้วแถมกลางวันอีกต่างหากด้วย
มันเหนื่อยมาก
อืม
คือพอเราปรับมานอนสักสี่ทุ่ม
อืม
สักสี่ทุ่มเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
มันอาจจะดูทำยากในช่วงแรก แต่ถ้าเรามีวินัยเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นผลมากๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ เพราะว่า growth hormone อะไรพวกนี้มันหลั่งในช่วงนั้น
อืม ค่ะแล้วตื่นกี่โมงอะคะ
ก็ตื่นเช้าสักนิดนึงจะดีกว่า
ค่ะ
ในเรื่องหุ่นก็จะดีด้วยเพราะว่าจริงๆ
โอ้
อาหารอาหารเย็นเนี่ยคุณจะทานน้อย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เข้านอนเร็ว
ใช่ ค่ะ
นะคะมัน burn ไม่ได้แล้วแต่
อืม
อืม
ว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะทานอะไรก็ทานไป
ค่ะ
นะคะ แล้วเราได้ burn ตลอดออกกำลังกายเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะ fresh มากการได้รับรับอากาศตอนเช้า
ค่ะ
แล้วออกมากำลังออกกำลังกายตอนเช้านี่ก็
อืม อืม
work มากๆนะคะก่อนไปทำงานเนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนจะนอนหลับสนิทประเด็นสำคัญหลายๆคนเนี่ยนอนหลับไม่สนิทด้วยไง
ค่ะใช่
มัน
เนี่ยตรงตรงนี้
ใช่
ก็ส่งผลหลายอย่างถ้านอนหลับไม่สนิท
เออ
ใช่ค่ะ
เนาะโอ้โห
อืม
ค่ะ
แต่อันนี้นี่เป็นส่วนเรื่องของการดูแลทั้งจิตใจแล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเอง
อืม ค่ะทีนี้ชีวิตส่วนตัวล่ะคะ
เออ
ค่ะ ยังยังไงคะ
นี่
<laughs> ค่ะ
อึ้งจบ
dead air ไปเลยทีเดียวค่ะที่สุด
<laughs> คือคือคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่าง
อ๋
อ่า
เงี้ยค่ะการดูแลเป็นยังไงบ้างคือใช้เวลาไหนไปเจอพบปะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตอนนี้ยังอยู่ด้วยกัน
อ ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเอ่อไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบว่าตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าคือคุณแม่เนี่ยชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติชอบต้นไม้
อืม
คือถ้าในกรุงเนี่ยมันก็ลำบาก
ค่ะ
อืม
ก็เลยนำไปซื้อบ้านให้คุณแม่อยู่ที่นนทบุรีค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะคะเอ่อคุณพ่อก็เหมือนกัน
น้ำท่วมไหมคะ
<laughs> น้ำท่วมไปเรียบร้อยค่ะณจุดๆนี้ค่ะ
ค่ะ
อยู่แถวๆบางใหญ่อะไร
อ๋อค่ะอ๋อ
อ๋อพอดีเลย
เมืองทอง
เรียบร้อยเลย
พอดีเลย
ท่วมๆกันนั่นแหละค่ะ
ก็มีธรรมชาติเข้ามา
ธรรมชาติน้ำเย็นเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ก็คือว่าเราก็เลยต้องจัดเวลาค่ะถ้าไม่จัดเวลาไม่มีทางเกิดขึ้นได้เราต้องคือแน่นอนในเรื่องของการเลี้ยงดูเรื่องเรื่องเงินเนี่ยนะคะเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยากได้อะไรไม่ได้ต้องการอะไรแต่การที่เราให้ท่านเนี่ยมันมันบอกอะไรหลาย ๆ อย่าง
ค่ะ
ว่าเรานึกถึงท่านเงินเดือนเดือนแรกเอาไปให้คุณแม่คุณแม่น้ำตาไหล
อืม
เข้ามากอดอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้เยอะอะไรเลยแต่ว่าแบบ
ค่ะ
เออเหมือน
มันได้ใจเนาะมันเป็น
โอ
ผล้ทางใจอย่างหนึ่ง
โอ้ลูกของเราที่เราอุตส่าห์เลี้ยงดูมาเขาไม่ลืม
ค่ะ
อืม
เรานะ
เออ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลเรื่องกายแล้วเนี่ยเรื่องจิตใจก็คือต้องไปทานข้าวกับท่านบ้าง
ถูกต้อง อืม
ค่ะ
กลับบ้านทุกอาทิตย์ นะคะก็คือพี่แนนต้องมาอยู่คอนโดอ่ะเพราะว่างานมันอยู่ตรงนี้ตลอดใช่เออ
อืม ค่ะ เดินทางตรงนี้มันสะดวกกว่านะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยคือพี่แนนเนี่ยพยายามพยายามหากิจกรรมร่วมคุณพ่อคุณแม่ให้ได้
ค่ะ
ก็คือการปฏิบัติธรรม
อ๋อ
เวลาที่แนนพี่พี่แนนไป
โอ้ยประเสริฐเลย
อ๋อ
ไปปฏิบัติธรรมหรือว่าไปพักผ่อนต่างๆอย่างปีใหม่เนี้ยจะไปอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็ไปคุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อแม่ไปด้วย
อืม
นะแล้วก็ไปนั่งสมาธิภาวนากัน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็เชื่อพระพุทธเจ้าอีกว่าการที่เราจะทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ได้แบบที่สุดแล้วเนี่ยคือต้องให้ท่านมีศีล
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ได้มีการทำทานแล้วถ้าจะดีไปกว่านั้นคือให้ท่านเนี่ยภาวนาจนเห็นรู้รู้แจ้งตามความเป็นจริง
ค่ะ
อื
อืม
ก็พยายามพยายามทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
ม ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ค่ะ
อ่า
กุลธิดาจริงๆเลยนะคะฟังตรงนี้แล้วรู้สึกว่า
ใช่เป็น โอ้โห
เดี๋ยวกลับไปทำบ้างดีกว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะนะแต่ว่าอันนี้เป็นการดูแลอย่างที่บอกไปดูแลตัวเองแล้วดูแลครอบครัวกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อดีกว่าถึงเทคนิคการบริหารจัดการกันบ้างนะคะว่าสถานที่ทำงานที่เติบโตมาได้ขนาดนี้มีเทคนิคการบริหารจัดการกันยังไงบ้างเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ค่ะ
นั่นน่ะสิ อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการ Lady First ค่ะและอย่างวันนี้เนี่ยนะคะ Money Celeb ของเราคือครูพี่แนนนั่นเองช่วงที่แล้วพูดคุยกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารตัวเองดูแลตัวเองดูแลคนที่รักดูแลคนในครอบครัวอันนี้มาพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการภายในที่ทำงานกันบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของถ้าเป็นเป็นสถาบันสอนภาษาเนี่ยมันต้องแบบเรื่องจุกจิกมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนเรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของครูอาจารย์ที่มาสอนด้วยนะคะและยังมีสถานที่อีก
อืม ใช่ อ๋อ อืม
ถามว่าในเรื่องของการจัดการของเราเนี่ยเรามีวิธีการยังไงกันบ้างคะอยู่กันยังไงคะ
เออ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่แนนว่าหลักๆเลยเนี่ยได้ทำสิ่งที่เรามีศรัทธามี passion คือมีความสุขที่จะทำ
อืม
มีความหลงไหลกับมันคือมันมันเป็นชีวิตจิตใจของเรามันอยู่ในจิตวิญญาณเนี่ย
อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมันจะทำให้เรามีพลัง
ค่ะ
คือเราเราสอนภาษาอังกฤษเราไม่ได้คิดว่าเราจะ maximize profit ให้
อืม
อืมอืม
ให้ได้เงินเยอะๆเราจะต้องแบบมีนักเรียนเยอะที่สุดในประเทศอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่เราคิดว่าเราทำสิ่งที่มีคุณค่า
ค่ะ อืม
เราให้เด็กค้นพบตัวเองเราให้เด็กมีเครื่องมือในการที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองมี
ค่ะ
ค่ะ
อาชีพเราให้ธรรมะกับเด็ก
อืม
ทำให้เขาเป็นคนดีของสังคมอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ย เราเราช่วยประเทศให้แบบเข้าใน เอ อี ซี ได้อ๋ออะไรอย่างเงี้ยมัน
อื มทันสมัยมาก
โอ้
คือคือแต่มันแต่มันจริงๆคือว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้กับทีมงานของเราค่ะ
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยพี่แนนคิดว่าในเรื่องของวิสัยทัศน์
อืม ค่ะ
นะคะในการทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากมาอันดับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วอุดมการณ์อะไรพวกนี้คือวิสัยทัศน์อุดมการณ์หรือว่าพลังที่จะไปด้วยกัน
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะที่เรามองเป็นภาพใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อันที่สองเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของคน
ค่ะ
นะคะคือ ถ้าถ้าพี่แนนทำด้วยคนเดียวเนี่ยคงไม่มีทางเป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
การทำงานคนเยอะๆเนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมมันต้องมีแน่ๆ กว่าจะ convince ให้
อืม
อืม
ทุกๆคนเข้าใจเรา
ค่ะ
ใช่
คนเราเนี่ยไม่เข้าใจกันง่ายมาก
ค่ะและอีกอย่างก็คืออย่างที่พี่แนนพูดไปว่าวิสัยทัศน์เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่มักจะเจอกันก็คือจะทำยังไงให้คนของเราเห็นวิสัยทัศน์เหมือนเราและเดินไปกับเราพร้อมกันซึ่งที่น่าคิดว่าพี่แนนทำได้ประสบความสำเร็จมากกับที่นี่พี่แนน
ค่ะ
อืม
มีทัศนคติยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
อืมหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ก็คือจริง ๆ แล้วเราเรา convince เขาเนี่ยมันเป็นด้วยเหตุด้วยผลนะ
ค่ะ
อืม
อาจจะมันอาจจะเป็นในเรื่องของหลักฐานที่เรา proof ได้
ค่ะ
อืม
คือผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นค่อยๆ proof ตอนแรกเราอาจจะเหมือนบ้าๆเพี้ยนๆแม้กระทั่ง memolody ตอนแรกนะพี่แนนบอกเลยว่าทีมงานเนี่ยก็บอกว่าเธอจะบ้าเหรอ
ค่ะ อืม
เธอจะเป็นอะไรนะเพลงแต่งสมัยก่อนจะมีคุณบุญธรรมพระประโทนอ่ะเป็นเพลงแปลงอ่ะไม่ใช่เราไม่ได้ทำเป็นเพลงแปลงหรือเลียนแบบเราจะเจอเรื่องลิขสิทธิ์ไหมเราก็ทำเพลงของเราเองเลย
ค่ะ <laughs>
อ๋อ
เออแล้วเราจะทำได้เหรอปรากฏพี่ที่มาจากสถาปัตย์เงี้ยแต่ง
อืม
ค่ะ
เพลงได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวเราค้นพบศักยภาพของเขา
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มจากทำแค่หนึ่งเพลงสองเพลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วค่อยๆพัฒนามา
ค่ะ
งานเนี้ย ทำไปเรื่อยๆเนี่ย เอ่อที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องเปิดใจที่จะรับฟัง
อืม
เสมอไม่ว่าจะกับทีมงานหรือว่ากับเด็กนักเรียนเนี่ยเป็นหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือทำไปแล้วปรับได้เสมอ
อืม ค่ะ
อืม
คืออันไหนดีอันไหนไม่ดี อย่าไปคิดว่าเราดีที่สุดเรา perfect เราสมบูรณ์แบบแล้วอะไรเงี้ยคือมันมันมี
อืมอืม
room มีช่องว่างให้เราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ค่ะ
พอ
ค่ะ
อืม
เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเออ เหมือนกับผลงานที่ผ่านมาพิสูจน์ใช่ไหมคะ บวกกับความตั้งใจดี พี่แนนว่านี้สำคัญนะ คือถ้า น้องๆของเรา หรือรวมถึงทีมงานของเราในเขาสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีคุณค่าจริง ๆ มันไม่ได้เป็นการปอกลอกหรือว่าคิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ย ทุกคนเนี่ยมันจะมีแรงในการทำร่วมกัน
ค่ะ
อันนี้คือวิสัยทัศน์
อืม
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 เราบอกว่ามันจะเป็นยังไงเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเราเต็มร้อยหรอกแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าจากทั้งสองอย่างที่ประกอบมาเนี่ยเอออย่างน้อยพี่ก็คงทำสิ่งที่ดีแหละ
ค่ะ
อ่
อืม
เรามาช่วยกันทำสิ่งดีๆ
า
เพื่อสังคมดีกว่า
ค่ะ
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 อย่างเงี้ยถูกไหมคือมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เออจากผลงานที่ผ่านมาพี่เขาเขาก็เขาทำจริงนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
เขาทำจริงจังเขาทำอะไรเขาทำจริงเขาโฟกัสอย่างเงี้ย
อ่า
อืมคือทำให้เขาเห็นด้วยตัวเอง
อืม
ใช่
ค่ะจริงๆแล้ว
สัมผัสกับประสบการณ์เหล่านั้น
ค่ะสิ่งที่เรามักจะย้ำกับบรรดาอ่าเขาเรียกว่าลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามักจะมีคำอะไรที่ย้ำเขาเสมอไหมคะ
อ่า
คือกล้าที่จะฝันก็ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบต่อความฝัน
ค่ะ อืม
คือบางทีวิสัยทัศน์มันดูแบบอลังการเพ้อฝันอะไร
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยแต่ว่าเราเราไม่ได้แค่แบบแค่ฝันกลางวันไปเรื่อยๆอันนี้กับน้องๆนักเรียนก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ใช้ได้ถึงการเตรียมตัวสอบอะไรเงี้ย
อืม
คือเด็กๆจะเป็นเยอะ
อืม
คืออยาก แต่ว่า
อืมแต่ว่า
ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพื่อมันเท่าไหร่
อืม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 
ค่ะ
ถามว่าอันนี้เต็มที่หรือยัง
อืม
อืม
อันนี้ is this the best you can do
อืม
อืม
is this the best you can do for your future
อืม
ค่ะ
ส่วนทุกส่วนใหญ่ทุกคนจะบอกว่านี่ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เต็มที่แล้วอะทำได้
อืม
อืม
มากกว่านี้แต่ว่าเพียงแต่ยังไม่ได้ทำ
อืม อืม
แล้วมันจะเกิดความรู้สึกว่าเราเสียดาย
ค่ะ
อันเนี้ยตรงนี้มันมันทำให้ทุกคนมี drive ที่จะไปด้วยกัน
อืม ค่ะ
อืม
นะคะทีเนี้ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะ
อืม
convince คนแต่ มันการที่มีหลาย ๆ คนเนี่ยมาร่วมหัวจมท้ายกับเราเนี่ยมันทำให้ไปได้ยาว
อืม
อื
แล้วมันจะมีมุมมองใหม่ๆ คืออย่าไปเชื่อตัวเองคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
คือพยายามฟังคนอื่นเยอะๆโดยเฉพาะเด็ก
อืม ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นสำคัญแล้วสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
อา
สุดท้ายคือคือเรื่องของเงินนี่ก็สำคัญ คือ
อืม
อืม
เราคง คือถ้าเราพึ่งพาตัวเองไม่ได้เนี่ย มันไม่สามารถเกิดการพัฒนาแบบยั่งยืนได้
ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะ คือเราต้อง
ค่ะ
จริงค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองได้ให้ได้ก่อนอะอย่างสมมติขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย ต้องสวมหน้ากากออกซิเจนให้กับใครก่อนคะ
ตัวเอง
ให้ตัวเองก่อน
แล้วค่อยไปช่วยเด็ก
เออ
ค่ะ
แล้วเราจะบอกว่าเราจะแบบโหจิตเป็นกุศลมาก ช่วยเหลือ
อืม
ช่วยเด็กก่อน
คนอื่นปรากฏว่าตัวเองเนี่ย
เอาไม่รอด
โรงเรียนของเราเรายังรันไม่รอดเลย
ค่ะ
อืม
มันจะเป็นไปได้ยังไง
อืม
ค่ะ
ทางเนี่ยอันนี้ทุกคนเข้าใจ
อืม
คือเราต้องอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราต้องเราต้องประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก่อนที่เราจะไปช่วยคนอื่นให้ได้จริง
ค่ะ
ๆค่ะ
ปัญหาที่มองว่าเป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจมากที่สุดเนี่ยในการบริหารเรื่องของโรงเรียนเนี่ยคือเรื่องอะไรอะคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วมัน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 ก็เป็นเรื่องของว่าเอ่อในการทำความเข้าใจ concept ใหม่ๆ
อืม
นะคะ คือเราเนี่ยมี innovations เยอะตลอดเลย
ค่ะ
ค่ะ
นวัตกรรมในการเรียนเนี่ย
อืมอืม
บางครั้งเนี่ยเอ่อก็ต้องอธิบายทั้งท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ
อืม อืมค่ะ
คือบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่านี่จะมาร้องเพลงหรือว่าจะมาเรียนกันแน่
เออ ค่ะ
โอ้ยใช้ระยะเวลาพิสูจน์กับทีมงานเสร็จพิสูจน์กับผู้ปกครอง
อ๋อ
ใช้ระยะเวลาเด็กๆเนี่ยต้องไปลองสอบดูแล้วถึงบอกว่าเฮ้ยมันเอาไปทำข้อสอบได้จริง
อืม มันใช้ได้จริง
ๆ
อืม
อืม
แล้วเวลาเราจะเขียน essay เนี่ยมันขึ้นมาเป็นตัวเลือกว่าเอ๊ะเราจะเลือกคำศัพท์อะไร
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องไปลองใช้เออแล้วใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์
อืม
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 นะคะ
อืม
อ่ะนั่นก็คือเส้นทางทั้งหมดของผู้หญิงเก่งคนนี้นะคะครูพี่แนนแห่ง
ค่ะ
enconcept นั่นเองนะคะที่น่าเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้ต้องได้อะไรกลับไปเยอะมากๆอย่างแน่นอนเหมือนกับเราสองคนในวันนี้ที่รู้สึก
ใช่แล้วฟังแล้วอยากเรียนเลย
ใช่กลับไปเรียนอีกครั้งได้ไหมคะ จะไปต่อไหนดีนะวันนี้ต้องขอขอบคุณครูพี่แนนเป็นอย่างมากเลยนะคะที่สละเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ดีๆมาให้ทั้งมุมมองและความรู้ดีๆกับรายการของเราขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นท่านไหนที่จะเป็น Money Celeb ของเรานะคะแต่ว่าพรุ่งนี้พลาดไม่ได้หนังดีๆจากทางด้านคุณจักรินมาฝากเราเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราสามคนลากันไปก่อนค่ะ
ใช่ เช่นเคยเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Money Channel.